สวัสดีครับท่านผู้ชมช่อง Kit DiY นะครับ คลิปนี้ผมจะมานำเสนอการต่อรีโมทคอนโทรลไร้สายกับสวิตช์ลูกลอยนะครับ ควบคุมปั้มน้ำให้ทำงานนะครับ วงจรนะครับก็จะเริ่มที่ power supply นะครับ line neutral 210 โวลต์ AC นะครับผ่าน circuit breaker นะครับ ออกจาก circuit breaker มา L ก็จะเป็น L1 นะครับส่วน N ก็จะเป็น N1 นะครับ มาดูชุดนี้ก่อนนะครับ ชุดควบคุม ของสวิตช์ลูกลอยนะครับ วงจรนี้ผมจะใช้หม้อแปลงนะครับ ที่แปลงไฟจาก 210 โวลต์ AC เป็น 24 โวลต์ AC นะครับ ขณะที่เราจ่ายไฟนะครับหม้อแปลงให้ทำงานนะครับ จ่ายไฟออกที่ 24 โวลต์ AC นะครับ ไฟที่ 1 ก็จะผ่านมาเข้าสวิตช์ลูกลอยนะครับ ขณะที่สวิตช์ลูกลอยทำงานนะครับ ก็คือสถานะ ลูกลอยต่ำลงนะครับ ก็คือน้ำในถังเริ่ม เหลือน้อยลงแล้วนะครับ ไฟก็จะวิ่งมาเข้าที่คอยรีเลย์ CR1 นะครับ ส่วนสายไฟเส้นหนึ่งของหม้อแปลงนะครับ ก็จะมาเข้าคอยของ รีเลย์ CR1 ทำให้รีเลย์ CR1 ทำงานนะครับ ขณะที่รีเลย์ CR1 ทำงานนะครับ มาดูตรงนี้ต่อครับ ไฟ L1 นะครับ เข้า selector switch นะครับ เราบิดไปที่ auto นะครับ แล้วเรากด remote control นะครับ หน้า contact ของ remote control จะต่อนะครับ ซึ่งจะมีรีเลย์อยู่ภายในของ remote control นะครับ ไฟ L1 ก็จะผ่านหน้า contact รีเลย์ของ remote control นะครับ มาเข้าหน้า contact ของรีเลย์ CR1 นะครับ ขณะนี้ CR1 ทำงานนะครับ หน้า contact ที่ต้องต่อนะครับ L1 จะผ่าน overload ออกจาก overload เข้าคอยของ Matic นะครับ Matic ทำงานนะครับ ขณะที่ Matic ทำงาน หน้า contact นี้จะต่อนะครับทำให้ pilot lamp สีเขียว ติดนะครับ แสดงสถานะ start นะครับ ขณะที่เราใช้งานอยู่นะครับ เกิด overload trip ขึ้นมานะครับ ก็คือจุดนี้นะครับ ไฟ L1 ก็จะผ่านหน้า contact ของ overload นะครับ ปกติเราต่อแบบเปิดนะครับ ขณะนี้ overload เกิดทริปนะครับ ไฟก็จะผ่านหน้า contact ของ overload นะครับ มาเข้า pilot lamp สีเหลืองนะครับ แสดงสถานะ overload trip นะครับ เราบิด selector switch ไปที่ off หรือว่าเรากด remote control ปิดการทำงานของ remote control นะครับ Matic ก็จะหยุดทำงานด้วยนะครับ ขณะที่ Matic หยุดทำงานนะครับ ไฟ L1 ก็จะผ่านหน้า Contact NC ของ Matic นะครับ มาเข้า pilot lamp สีแดงนะครับ ซึ่งแสดงสถานะ stop นะครับ มาดูที่โหมด manual ครับ เราบิด selector ไปที่โหมด manual นะครับ ไฟ L1 ก็จะผ่าน มาเข้าที่ overload เลย ออกจาก overload ไปเข้า Matic นะครับ Matic ทำงานก็จะ เข้า วงจรนะครับที่ผมได้อธิบายไปนะครับทำให้ pilot lamp นะครับ ติดนะครับ แนะนำอุปกรณ์ในการต่อวงจรในครั้งนี้นะครับก็จะมี circuit breaker นะครับ มีรีเลย์ MY 2N นะครับคอย 24 โวลต์ AC นะครับพร้อมซ็อกเก็ต มีหม้อแปลงนะครับ ไฟเข้า 220 โวลต์ AC นะครับออกที่ 24 โวลต์ AC นะครับ มีแม่ติก พร้อม overload นะครับมีชุดรีโมทคอนโทรลไร้สายนะครับตัวรับตัวส่ง มี pilot lamp นะครับ overload start stop พร้อม selector switch นะครับ แล้วก็มีสวิตช์ลูกลอยพร้อมสายไฟในการต่อวงจรนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มต่อวงจรกันนะครับ เริ่มที่เส้น neutral ก่อนนะครับ N1 นะครับจะมีเข้าที่ ชุดรีโมทคอนโทรลนะครับ1เส้น นะครับก็คือ ขั้วนี้นะครับ เข้าที่คอยของแม่ติกนะครับ เข้าที่ pilot lamp นะครับสีเขียวสีแดงสีเหลืองนะครับ ส่วนชุดหม้อแปลงนะครับก็จะมีสายไฟ สีดำคู่นี้นะครับเข้าที่ไฟ 220 โวลต์ AC นะครับ ส่วนสีเหลืองคู่นี้นะครับก็จะออกเป็นไฟ 24 โวลต์ AC นะครับ เราใช้สาย neutral นะครับทำการเข้าที่ ขั้วของ รีโมทคอนโทรลนะครับ ส่วนเส้นหนึ่งนะครับก็ไปเข้าที่คอยของแม่ติก ส่วนสายไฟสีดำนะครับ2เส้นนี้นะครับของหม้อแปลง เข้าลายกับ neutral นะครับ ของหม้อแปลงนะครับ ไฟเข้านะครับเป็นสายสีดำนะครับ220 โวลต์ AC นะครับส่วนไฟออกนะครับ output จะเป็นสายไฟเส้นสีเหลืองนะครับ ตามวงจรนะครับเส้นหนึ่งก็จะเข้าที่ คอยของ รีเลย์นะครับ ส่วนเส้นหนึ่งก็จะไปเข้าสวิตช์ลูกลอยนะครับ ผมจะกำหนดจุดนี้นะครับ สองขั้วนี้นะครับเข้าสวิตช์ลูกลอยนะครับ ส่วนอีกเส้นหนึ่งก็ไปต่อเข้ากับคอยของ รีเลย์ CR1 นะครับ นำสวิตช์ลูกลอยนะครับมาต่อเข้ากับ2ขั้วนี้นะครับ ต่อไปนะครับ เราจะนำ Selector Switch นะครับมาต่อเข้ากับ ชุดรีโมทคอนโทรลนะครับ ตามวงจรนะครับ L1 นะครับจะเข้าที่ขั้วของ Selector Switch นะครับ ก็คือเส้นนี้ นะครับ เป็น L1 เข้ามานะครับ ตามวงจรก็คือขั้วนี้นะครับสองขั้วนี้จะต่อหากัน แล้วมีเส้นหนึ่งไปเข้า N1 ไอ้ L1 นะครับ ออกจาก Selector Switch นะครับในโหมด Auto นะครับ ก็คือสายไฟเส้นนี้ นะครับ มาต่อเข้ากับ ขั้วของ รีโมทคอนโทรลนะครับ ทางด้าน Input ต่อไปนะครับ มาดูชุดนี้ก่อนนะครับชุด manual เดี๋ยวเราค่อยต่อทีหลังนะครับ ฝ่าย L1 นะครับเข้า รีโมทคอนโทรลนะครับ ผ่านหน้า contact ของรีเลย์ภายในตัวของรีโมทคอนโทรลนะครับ ก็คือออกที่ขา L นะครับด้าน Output ไปเข้าหน้า contact รีเลย์ CR1 นะครับ ด้าน NO นะครับ ออกจากหน้า contact NO ของ CR1 นะครับมาเข้าที่ Overload นะครับ ออกจาก overload นะครับไปเข้าคอยของแม่ติกนะครับ ต่อไปครับไฟเข้าที่แม่ติกนะครับ ด้าน NO นะครับ เข้าที่ขา 13 ออกที่ขา 14 นะครับ มาเข้า power lamp สีเขียว ส่วนหน้า contact NC นะครับ มาเข้าที่ power lamp สีแดง ไฟเข้าที่ ขั้วของแมติกที่ ขาเบอร์ 21 นะครับ ออกที่ขาเบอร์ 22 นะครับหน้า contact NC ต่อไปครับ overload นะครับก็จะมีไฟ L1 เข้าที่ ขั้วของ overload นะครับ ออกจากขั้วของ overload ก็เข้า power lamp สีเหลืองนะครับ ไฟ L1 เข้าที่ขั้วของ overload นะครับ ออกจาก overload มาก็จะเป็น power lamp นะครับ มาดูที่โหมด manual นะครับ ก็คือสายไฟเส้นนี้นะครับ ก็คือเส้นนี้นะครับโหมด manual มาต่อเข้ากับสายไฟนะครับ ที่ไปเข้า ที่ขาเบอร์ 95 นะครับของ overload ผมจะนำพัดลมมาต่อนะครับ เพื่อให้เห็นการทำงานของแม่ติกนะครับ ตอนนี้ผมต่อวงจรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบการทำงานนะครับ On main breaker ครับ มาดูที่โหมด manual ก่อนนะครับ เราบิดไปที่โหมด manual นะครับ magnetic จะทำงานทันทีนะครับ magnetic ทำงานไฟแสดงสถานะสีเขียวติดนะครับ แต่ผมจะทำให้ overload trip นะครับ ไฟสีเหลืองติดนะครับ overload trip ไฟสีแดงติดนะครับ reset overload ครับ โหมด manual นะครับทำงานได้ปกติ มาดูที่โหมด auto ครับ ลูกลอยนะครับ ขณะนี้น้ำเหลือน้อยนะครับ รีเลย์ทำงานนะครับ เรากดรีโมทนะครับ เพื่อให้วงจรต่อให้ magnetic ทำงานนะครับ ขณะนี้น้ำกำลังเติมเข้าถังนะครับ จนน้ำเต็มนะครับ magnetic หยุดทำงานนะครับ แต่รีโมทเรายังทำงานอยู่นะครับ จนน้ำเหลือน้อยนะครับ magnetic ทำงานนะครับ เราต้องการจะหยุดการทำงานของปั๊มนะครับ เราก็กด off ได้เลยครับ น้ำก็จะเติมไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำเต็มนะครับ เราต้องการใช้น้ำนะครับ กดรีโมทนะครับ ปั๊มยังไม่ทำงานนะครับ จนกว่าสวิตช์ลอยจะต่ำลงนะครับ